ติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว อ่าสวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่ใน Seven Knights Rebirth นะครับ เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตมาสรุปการฟาร์มนะครับวันนี้มีลองมาหมดแล้ว map ธรรมดา ยี่สิบหนึ่ง map หนึ่งหนึ่งฝันร้าย map หกหนึ่งแล้วก็สิบเอ็ดหนึ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตพาไปให้ดูนะครับ อุ้ยมีแพ้เหมือนกันแล้วเนี่ยสี่ร้อยครั้ง คือเอาแบบว่าไม่ว่าจะฟาร์มแบบไหนก็แล้วแต่ที่หมีเห็นนะอัตราเฉลี่ยเนี่ยครับ มันจะประมาณ หนึ่งร้อยครั้งเนี่ยประมาณกล่องหนึ่งเท่าที่หมีฟาร์มนะ แต่ว่าอันนี้มีแพ้บ้าง คือเอาเอาเอาเดี๋ยวพูดถึงนะฟาร์มฟาร์มแบบไหนคุ้มสุดใช่ไหมครับ เดี๋ยวขออนุญาตพาไปให้ดูเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวไล่ทีละแบบที่หมีฟาร์มนะครับ แล้วก็สรุปการรีบี้สรุปคุ้มไหมในความรู้สึกส่วนตัวของหมีนะอ่ะ
มีของสวย
เดี๋ยวอาจจะต้องไปเปลี่ยนของหารกล้าหาญนิดนึงครับ อ่ะอันนี้นะจากที่หมีลองฟาร์มนะยี่สิบหนึ่งอ่ะถ้าฟาร์มยี่สิบหนึ่งเนี่ย ที่มันได้เนี่ยมันก็จะแตกต่างกันนิดนึงนะครับก็คือมันไม่ได้ดอกประดับถูกไหม แต่ว่าข้อดีของการฟาร์มยี่สิบหนึ่งเนี่ยมันจบไวมากครับสี่ร้อยตานี่โอ้โหแป๊บเดียวเองจะไม่เหมือนสิบเอ็ดหนึ่งอ่ะจบช้าสุดแล้วแต่ว่าข้อดีคือไม่ได้ประดับหกดาวนะครับซึ่งอันเนี้ยที่หมีลองลองบอทอะเฉลี่ยร้อยตามันจะได้กล่องหนึ่งสมมติสี่ร้อยรอบก็คือได้ประมาณสี่กล่องแต่บาง แต่ว่าบางครั้งก็ได้อยู่ประมาณสามนะครับอ่านี่หมีจบไปก่อนนะยี่สิบหนึ่งนะ อ่าต่อไปเป็นในส่วนฝันร้ายนะครับเดี๋ยวไล่ไปเลย คือเท่าที่หมีลองฟาร์มมาหมดแล้วว่าอัตราเฉลี่ยหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยรอบมันจะได้ประมาณกล่องหนึ่งถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ ใส่เดี๋ยวเศษหนึ่งเดี๋ยวต้องไปใส่ประดับกันตายดีกว่าง่ายดี หนึ่ง อ่ะนี่ครับ อ่าต่อไปในส่วนฟาร์มหนึ่งหนึ่งอันนี้จะเร็วหน่อยเพราะว่ามีสอง skill ตายแล้วก็ อ่าไม่ตายเลยนะก็เฉลี่ยก็คือหนึ่งร้อยรอบประมาณกล่องหนึ่งเท่าที่มีลองนะครับ ข้อดีของการฟาร์มฝันร้ายหนึ่งหนึ่งเนี่ยก็คือได้ประดับสี่ดาวนะอันนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆยังไม่ไหวหกหนึ่งก็มาหนึ่งหนึ่งก่อน อ่ะต่อไปเป็นในส่วนหกหนึ่งนะครับ นี่ ต่อไปเป็นในส่วนหกหนึ่ง หกหนึ่ง อันนี้หมีก็ skill สองทีตาย แล้วก็ไม่ตายเลยสักรอบ ก็ประมาณร้อยตา ก็ประมาณกล่องหนึ่งเฉลี่ยนะ สรุปก็คือถ้าใบบอทแบบไหนก็แล้วแต่เนี่ย ถ้าประมาณร้อยตาเนี่ย แล้วเราไม่ตายเลยอะ ได้แน่ๆกล่องหนึ่งนะ เท่าที่หมีลองนะครับ ข้อดีของการบอทหกหนึ่งเนี่ย ก็คือได้ประดับห้าดาว ก็จะดีกว่าบอทหนึ่งหนึ่งนะครับ อ่า ต่อไปสุดท้ายแล้ว สิบเอ็ดหนึ่ง นะ ที่หมีบอท อันนี้มีตายอยู่หกสิบรอบ ชนะอยู่สามร้อยนะ ก็มอนมันตึงนิดนึงนะครับ เดี๋ยวหมีเอากล้าหาญไปใส่ประดับ ไปใส่ประดับตายเกิดดีกว่า มันจะได้แบบไม่ตายดีกว่า อ่ะ ต่อไปนะครับ ฟาร์ม สิบเอ็ดหนึ่ง นะ เท่าที่หมี test นะครับ สี่ร้อยตาเนี่ย ก็เหมือนกันเลยก็คือ หนึ่งร้อยตาเนี่ย drop หนึ่ง แต่ว่าบางตาก็ไม่ บางตาก็ไม่ได้ก็มีนะ อย่างเช่นแบบ สี่ร้อย ตาถ้าชนะหมดเนี่ย ได้อยู่ประมาณ สองถึงสาม ก็มี เอ่อ บางตาเนี่ย สี่ร้อย ตาได้ สี่ กล่องก็มีครับ ประมาณนี้ สรุปก็คือเท่าที่หมี test เนี่ยก็คือ หนึ่งร้อย ตาได้หนึ่งนะ ประมาณนี้นะครับ ข้อดีของฝันร้าย สิบเอ็ดหนึ่ง ก็คือมัน drop ประดับหกดาวไง ยังไงก็ดีกว่าที่อื่นนะครับ แต่ว่าอาจจะจบช้าหน่อย แล้วก็อาจจะต้องบิ้วของต้องไม่ให้ตายด้วยอะไรประมาณนี้นะครับ เอ่อ ถ้าอย่างนี้นะ หมีว่าเดี๋ยวหมีใส่เดลโลนดีกว่า มันจะได้ติดคีน่าจะดีกว่า บางทีมันเกิดขึ้นมาจากไอ้นี่ครับ มันไม่ติดคีแล้วก็จุดอ่อน นั่นแหละ อืม โอเคครับ อ่ะเดี๋ยวหมีขออนุญาตสรุปการใช้บี้อีกรอบหนึ่งนะ บางคนบอกว่าร้อยกับร้อยยี่สิบไม่คุ้ม แต่ถ้าเกิดเป็นหมีอ่ะ หมีฟาร์ม สิบเอ็ดหนึ่ง ได้เนี่ย หมีรีร้อยบี้ หมีก็คุ้ม เพราะว่าตอนเนี้ยหมีไม่ต้องเอา ruby ไปทำอะไรแล้วไง ถูกปะ อันนี้ อัน อันนี้แล้วแต่คนนะ เพราะว่าจุดสูงสุดของเกมนี้มันก็คือประดับหกดาวครับ ถ้าเกิดประดับหกดาวเนี่ย เพื่อนๆใส่ครบห้าตัวเนี่ย มันคือจบเกมแล้ว แค่นั้นเองครับ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตสรุปการใช้บี้นะ สำหรับกิจกรรมนี้ ถ้าเกิดสมมติใครคิดว่า เอ่อ เอาแบบไม่คุ้มใช่ป่ะ เอา เอาแบบคุ้มกับไม่คุ้มนะครับเอาแบบง่ายๆเลยอะ
มีของสวยๆ เหมือนฉันเยอะแยะเลยค่ะ
รูบี้เนี่ยหมีแนะนำเลย ถ้าเกิดสมมติเพื่อนๆกะว่าฟาร์มกิจกรรมนี้เอาแบบไม่ขาดทุนนะ ซื้อ แปดสิบ เพราะว่ายังไงก็จบด้วยกำไร เจ็ดร้อย ถูกป่ะ แต่ถ้าเกิดสมมติเป็น หนึ่งร้อย รูบี้เนี่ย เพื่อนๆอาจจะขาดทุนพันหนึ่ง เขาว่ากันตามนั้นหมีก็พูดตามนั้นนะนะ แต่ว่าถ้าเกิดสมมติพันหนึ่งเนี่ย อย่างเช่นหมีตอนนี้หมีไม่รู้เอารูบี้ไปทำอะไรแล้วไง ใช่ป่ะ ตัวมันโอเคอะไรโอเคหมดแล้วหมีก็ยัง ยัง ยัง ถ้าเกิดตอนนี้หมีก็คงซื้อพันหนึ่ง เพราะว่า เอ้ย ซื้อหนึ่งร้อย เพราะว่ามันขาดทุนพันหนึ่งอะแต่ว่าถ้าเกิดสมมติหมีฟาร์มไปเนี่ย หมีได้ของกลับมาอย่างเงี้ยหมีได้ประดับกลับมาสำหรับหมีคือคุ้มครับ สรุปคือเพื่อนๆตัดสินใจ ถ้าไม่เอาแบบขาดทุนอะไรเลย แล้วก็ได้กล่องฟินๆเลย ได้ ได้ทุกอย่างก็แปดสิบ ถ้าขาดทุนรูบี้พันหนึ่งก็หนึ่งร้อย มันอยู่ที่ว่าเพื่อนๆตอนนี้ใช้ Ruby ทำอะไรดีกว่า ถ้าเกิดแบบตัวยังไม่ครบอะไรอย่างเงี้ยหมีก็แนะนำว่าฟาร์มแค่แปดสิบพอ แต่ยังเป็นหมีมากตอนนี้หมีของครบแล้วอะตัวครบแล้วหมีก็ไม่รู้ว่าเอา Ruby ไปทำอะไรไงใช่ปะเออหมีก็คงจะเอาสักหนึ่งร้อย ขาดทุนหนึ่งพันไม่เป็นไรครับ เพราะว่า <laughs> ฟาร์มเพิ่ม โอ้โห บางทีเดี๋ยวได้ประดับหกดาวมันคุ้มมาเยอะอยู่แล้ว อ่ะ มีสรุปจบเรียบร้อยนะ มีสี่ step ในการฟาร์มเลยไหวแค่ไหนก็แค่นั้น แต่ว่าหมีคิดว่าคุ้มสุดก็คือ สิบเอ็ดหนึ่ง เพราะว่าเราฟาร์มได้กล่องกิจกรรมด้วย อ่ะ แล้วเราก็ได้ประดับด้วย ยังไงก็คุ้มครับ ได้ประดับหกดาวเป็นชิ้นหนึ่งนี่ก็คือดีที่สุดแล้ว ดีกว่าไอ้กล่องกิจกรรมเยอะประมาณนี้นะครับ โอเค เผื่อๆใครมีคำถามอะไรก็มาใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนได้ หรือว่าอยากให้ทำไกด์อะไรก็บอกได้นะครับ อ่ะ แล้วเจอกันนะครับ